วันนี้มีธรรมะประจำวันพระ มาฝาก <laughs> ฟังธรรมกันนะก่อนกลับ วันนี้มีธรรมะจะมาฝากนะเกี่ยวกับ เรื่อง เรื่องรูป รู้ไหมทำไม ถึง ใช้ ลักษณะนามเรียกพระว่ารูป นั่งอยู่เนี่ย มีกี่รูป
สามลูก
<laughs> สามรูป พระไปบิณฑบาตรูปหนึ่งเรียกว่าหนึ่งรูปใช่ไหม สองรูป ร้อยรูป รู้ไหมรูปคืออะไร หรือทำไมถึงเรียกว่ารูป คนไทยสมัยโบราณเนี่ยครับ มีความเกี่ยวพันกับพุทธศาสนาแน่นแฟ้นเลยนะ จะบัญญัติศัพท์อะไรขึ้นมาเนี่ย ลึกซึ้ง ลึกซึ้งมาก ที่เรียกพระว่ารูปนั้นเพราะว่า ลักษณะของรูปมีความ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา รูปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เวลาเห็นพระ ทุกคนก็จะได้ นึกถึงธรรมะได้ เห็นพระหนึ่งรูปอ๋อมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ร้อยรูปก็เสื่อมไปทั้งร้อยรูป พระท่านนะ ตั้งใจปฏิบัติธรรมบางรูปเนี่ยมีคุณวิเศษ ท่านก็ยังต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดายังต้องตายเลยใช่ไหม อย่างหลวงปู่ เนี่ยมีคุณวิเศษมากเนี่ย ท่านก็ยังต้องมรณภาพเลย รูปนะมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเลยเรียกพระว่ารูป นี่คือที่มาของคำว่ารูป พระอาจารย์หลวงพี่เนี่ยท่าน ท่านเรียนปทแปดมา แปดปีแล้ว ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง ท่านไม่ผ่านสักทีหนึ่งท่านสอบปทเก้า หลวงพี่ถามท่านว่าพระอาจารย์ผ่านปทเก้าได้ยังไงครับเรียนปทแปด ผ่านปทแปดมาแล้วแปดปีสอบปทเก้าไม่ผ่านสักทีเนี่ยแปดปีเลย ท่านบอกว่าวันหนึ่งท่าน ก่อนสอบนี่แหละท่านไปนั่งฟังหลวงพ่อลงโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน แล้วหลวงพ่อท่านก็ เปรยๆขึ้นมาถามขึ้นมาว่ารู้ไหมทำไมถึงเรียกพระว่ารูปเนี่ย เอ่อเพราะว่ารูปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พระอาจารย์ท่าน ก็เลยกลับไปอ่านเรื่องรูปนี่แหละ <laughs> อ่านเรื่องรูปอย่างเดียวเลยมันเป็นอภิธรรมไงปทเก้าจะสอบพวกอภิธรรม พอไปสอบปุ๊บข้อสอบออกเรื่องรูป
อ๋อ
ปีนั้นท่านเลยผ่านปทเก้าเลย เออ
พ่อเนาะ
เออสุดยอดเลย
หลวงพ่อท่านรู้แล้วมั้ง
เออสุดยอดเลย สอบซ้ำมาอยู่นะแปดปี ในสมัยพุทธกาลนะมี มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็น อ่าเป็นธิดา ตระกูลศากยวงศ์ตระกูลของพระพุทธเจ้านี่แหละ คือพระนางเนี่ยชื่อว่ารูปนันทาเป็นคนที่มีรูปสวยงามมาก สวยงามน่าดูน่าชม นะ แล้วพระนางเนี่ยก็เห็น พี่ชายก็ออกบวชนะพระพุทธเจ้าออกบวช มี พระอานนท์ออกบวชนะ พระราหุลก็ออกบวช แม้แต่ เจ้าพี่ ก็คือคนที่เป็นคู่มั่น เป็นคู่มั่นก็ยังออกบวชตามพระพุทธเจ้า นางก็คิดว่าเอ๊ะเราจะอยู่ ที่บ้านอยู่ทำไมทุกคนออกบวชหมดเลย พระนางก็ออกบวชตาม แต่พระนางรูปนันทาเนี่ย ไม่ได้ออกบวชเพราะว่ามีความเลื่อมใสในธรรมนะ ออกบวชเพราะว่าเหงา นะญาติออกบวชหมดแล้ว <laughs> แม่ก็บวช
เอา
<laughs> แม่ก็พระนางประชาบดีโคตมี
โอ้
แม่ก็ออกบวชเป็นภิกษุณีเหงาออกบวช
มาตามครอบครัว
ออกบวชตามตามครอบครัว พระนางออกบวชไปเนี่ยด้วยความที่พระนางเป็นผู้มีรูปงดงาม เป็นภิกษุณีเนี่ย มีรูปงดงามมาก หาที่เปรียบไม่ได้เลยในสมัยนั้น งามยิ่งกว่านางงามจักรวาล
อืม
อืม แต่พระนางเนี่ย คิดว่าพระพุทธเจ้ามีปกติ ตรัสเรื่องรูปไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นพระนางบอก เราไม่อยากไปฟังธรรมเลย <laughs> ฟังเรื่องนี้แล้วมันบาดใจ <laughs> เดี๋ยวไปฟังธรรมเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะทรงตำหนิรูปของเรา เออจะทรงตำหนิรูปของเรา ที่งดงามยิ่งเยี่ยงนี้เนี่ยเราไม่อยากฟัง ก็ไม่ไปฟังธรรม ไม่ยอมไปฟังสักที ทุกๆตอนเย็นเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยมีปกติจะเทศสอน ญาติโยมสอนมหาชนในตอนตอนเย็น มหาชนในเมืองสาวัตถีก็จะถือดอกไม้ ถือของหอมถือระเบียบพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ย ไปวัดพระเชตวัน ไปที่วัดไปฟังธรรมพวกภิกษุณีพวกอุบาสกอุบาสิกาก็ไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า พอทุกคนเนี่ยกลับจากฟังธรรมปุ๊บ มหาชนก็สรรเสริญพระพุทธเจ้าใหญ่เลย สรรเสริญสิ่งที่คนสรรเสริญเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สี่อย่างนะ ปกติของคนเนี่ย คือความศรัทธาของคนเนี่ยจะมีอยู่สี่อย่าง จำไว้นะ คนเนี่ยศรัทธามีอยู่สี่อย่าง พอคนฟังธรรมเสร็จ อย่างที่หนึ่ง พวกศรัทธาในรูป ศรัทธาในรูป เห็นพระพุทธเจ้ามีลักษณะงดงาม รัศมีเฉิดฉายเงี้ย ก็ไปพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า สอง ศรัทธาในเสียง พระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าเทศไพเราะอะไรต่างๆ สาม ศรัทธาใน ความเศร้าหมอง รู้จักไหม
<laughs> ความเศร้าหมองก็ศรัทธาด้วยเหรอ
ศรัทธาในความเศร้าหมองเช่น จีวรเก่า
อ๋อ
ที่อยู่ของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงอยู่ใต้โคนต้นไม้ เพดานก็ทำด้วยจีวรอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม อันนี้ก็พวกสายวัดป่าใช่ไหม จะชอบอยู่ใน วัดป่าหลังคารั่ว เพดานทำด้วยไม้อะไรเนี่ยหลังคาทำด้วยไม้ ฝา ขาดขาดเนี่ย ศรัทธาจังเลย นี่คือ <laughs> เลื่อมใสในความเศร้าหมอง ใส่รองเท้าขาดขาดนะ ใช่ไหม
เดินไม่ใส่รองเท้า
จีวรเก่าๆ ต้อง
ขาดมือเดียว
เออหลวงพี่ต้องปะให้มันขาดขาดนะ หลวงพี่เคยใส่ขาดเลยนะเออเคยใส่จีวรขาดนะตอนโอซาก้า ปะแล้วปะอีก
อ้าวทำไมอะหลวงพี่
ฮะ อืมไม่รู้ชอบ พี่สุเป็นคนปะให้
แล้วเศร้าหมอง
เออสี่ศรัทธาในธรรม ศรัทธาในธรรมะ ธรรมะบทไหนก็ตามฟังหมดอ่ะ ชอบฟังธรรม ไม่สนใจอ่ะให้รูปงามเสียงไพเราะ หรือจีวรอะไรต่างๆ ไม่สนใจ เป็นธรรมะฟังหมดเนี่ย คือศรัทธาในธรรม เนี่ยคนลักษณะของคนที่ศรัทธามีอยู่สี่อย่างนะ อ่า อย่างแรกคือศรัทธาในรูปใช่ไหม เห็น พระรูปงามอะไรต่างๆ ศรัทธาในเสียง ศรัทธาใน ความเศร้าหมอง แล้วก็ศรัทธาในธรรม คนพอฟังธรรมเสร็จก็ไปสรรเสริญพระพุทธเจ้า จนได้ยินดังไปถึงหูของนางเนี่ยทุกวันทุกวัน ทุกวันทุกวันนางก็คิดว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้ามีคุณขนาดนี้เลยเหรอ คนสรรเสริญทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าเราไปฟังธรรม ถ้าพระองค์ตำหนิเนี่ย ตำหนิในรูป จะตำหนิสักเท่าไหร่เชียวนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะไปฟังสักครั้งหนึ่ง คิดว่าเราจะต้องไปฟังธรรมสักครั้งหนึ่ง แต่เราจะไปแบบแอบๆไป ไม่ให้พระองค์เห็น จะปะปนกับผู้คนไป ไปฟังธรรม อ่า ก็เลยบอกเพื่อนภิกษุณีนะ บอกว่า เธอ เธอ พรุ่งนี้ฉันจะไปฟังธรรมด้วย อ่า นางก็ดีใจ อุ๊ย ดีใจจังเลย ตั้งแต่ท่านบวชมาท่านไม่เคยไปฟังเลย <laughs> ครั้งนี้ท่านจะไปนะ นางก็ไปกระซิบกระซาบเพื่อนๆนะ พรุ่งนี้เราไปฟังธรรมกัน พระนางรูปนันทาจะไปฟังธรรมด้วย พรุ่งนี้เนี่ยพระองค์จะต้องแสดงธรรมอันวิจิตร พิสดารแน่เลย ด้วยอาศัยนางรูปนันทานี้ พอวันต่อมาเพื่อนภิกษุณีก็พากันไปฟังธรรมหมด นางก็แอบไป ไม่แสดงตน <laughs> ก็ปะปนผู้คนไป พระพุทธองค์ก็ทรงทราบด้วยพระญาณของพระองค์ ก็ทรงดำริว่า จะแสดงธรรมด้วยธรรมบทไหน พระองค์ก็เห็นว่าพระนางรูปนันทาเนี่ยเป็นคนหนักในรูป มัวเมาในรูปของตัวเองยิ่งนัก หลงตัวเอง <laughs> หลงตัวเองตัวเองสวยที่สุดเลย เป็นคนที่เมาในรูปหนักในรูปยิ่งนักนะ ยากที่จะถอนได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบรรเทาความเมาในรูปด้วยรูป เข้าใจไหม เหมือนเอาหนามบ่งหนอง หรือหนามยอกเอาหนามบ่งฉะนั้น นะ <laughs> ว่าแล้วพระองค์ก็เนรมิต หญิงสาววัยสิบหก คนหนึ่งอยู่ ยืนถวายงานพัดพระองค์อยู่ นุ่งผ้าสีแดง เครื่องประดับในจัดเต็ม <laughs> เครื่องประดับจัดเต็มเลย เห็นเพียงแค่พระพุทธองค์กับพระนางรูปนันทาเท่านั้น พระนางรูปนันทาพอเห็นพระพุทธองค์นะ ตั้งแต่บวชมานี่ไม่เคยเห็นเลย <laughs> พอเห็นพระพุทธองค์เนี่ย ชื่นชมใหญ่เลยในลักษณะมหาบุรุษ โอ้เจ้าพี่ของเรา งดงามยิ่งนัก งดงามมากนะ นวลเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญเลย มีรัศมีออกอีก งดงามยิ่งนัก ตาก็เหลือบไปเห็นนะ ไอ้หญิง หญิงสาว ก็เห็น โอ้โห หญิงนี้ก็งดงาม ไหนว่าพระองค์ทรงตำหนิในรูป ทำไมมีสาวงามมายืนพัด <laughs> มีสาวงามมายืนพัดอยู่ โอ้โห ผมก็งามจริงหนอนะ ฟันก็งาม เล็บก็งาม ผิวก็งาม เรานี่เหมือนอีกาตัวดำๆนี่เอง <laughs> เหมือนอีกาตัวดำๆนั่ง อยู่หน้าพญาหงส์ทอง นางคิดได้ ตอนนั้นเนี่ยในสำนวน พระบาลีบอกว่า ดวงตาของนางวิงเวียนแล้ว <laughs> ตาตากลมๆแล้ว
งงมาก
<laughs> ตากลมแล้ว วิงเวียนแล้ว ผมงามจริงเนาะ งามจริงๆนะ เปรียบตัวเองเป็นอีกา ใจของนางเริ่มสบายแล้ว ใจสบาย <coughs> พระพุทธองค์ก็เนรมิต ให้หญิงนี้ ถึงวัยยี่สิบ เป็นหญิงวัยยี่สิบยืนพัด ทันใดนั้นจิตนางก็คิดว่ารูปนี้เปลี่ยนไปนิดนึงนะ <laughs> เปลี่ยนไปนิดนึง <coughs> พระองค์ก็เนรมิตให้เป็นหญิง ที่คลอดลูกแล้วหนึ่งครั้ง คือวัยคลอดลูกแล้วหนึ่งครั้ง ผิวมันจะเหี่ยวลงใช่ไหม ผิวมันจะเหี่ยวลง นางก็ เริ่มรู้สึก ไม่พึงพอใจแล้วเริ่มเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปนะ กำลังสวยอยู่เมื่อกี้เนี่ย พระองค์ก็ขยี้จิตใจนางยิ่งขึ้นไปอีก
เปลี่ยนไปอีก
<laughs> เปลี่ยนไป ถึงวัยกลางคน แล้วก็ถึงวัยชรา ถึงวัยชรานางเนี่ยสลดนะ เริ่มสลดละเริ่มสลดเศร้าใจพระองค์ขยี้ไปอีก เนรมิตไม้เท้าให้หญิงแก่นั้น <laughs> เนรมิตไม้เท้าแล้วก็ ผมงอก ฟันเริ่มหัก ฟันเริ่มหัก นางเนี่ย เริ่มรู้สึกแบบสลดใจแล้ว เริ่มสลดใจ ทันใดนั้นหญิงนั้นก็ล้มลง กิ้งเกลือกร้องครวญครางอยู่กับกอง กองปัสสาวะอุจจาระของตน ด้วยโรคอย่างใดอย่างหนึ่ง นางก็เห็น เริ่มสลดใจนะพระองค์ขยี้ยิ่งขึ้นไปอีก ให้หญิงนั้นถึงแก่ความตาย มีหนอนไหลออกจากช่องทวารทั้งเก้า พระนางรูปนันทาโหสลดใจเลย พระองค์ก็ขยี้หนักเข้าไปอีกนะ <laughs> โดยการให้อีกานะพออีกาอีแร้งเนี่ยมาจิกกิน จิกดึงไส้ขึ้น แบ่งกันกินนะ แบ่งกันกินพระนาง เริ่มคิดได้นะ คิดว่าโอ้เนาะ ร่างกายของหญิงนี้เนี่ยเมื่อก่อนยังงดงามอยู่เลย เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นซากศพไปแล้วเนี่ย ความงามของหญิงนี้ก็เหมือนกับตัวเรานั่นเองนะ ตัวเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น ว่าแล้วใจของนางก็เริ่มคลาย เริ่มคลายจากความมัวเมาในรูปของตัวเอง นางก็เลยหลับตาเลยนะหลับตาทำสมาธิ
อืม
หลับตาทำสมาธิพระพุทธพระพุทธองค์ก็ทรงตรวจดูด้วยญาณนะว่า นางนี้จะสามารถบรรลุธรรมด้วยปัญญาของตัวเองได้หรือไม่ ก็ทรงทราบว่าเอ๊ะไม่สามารถที่จะบรรลุได้ ต้องอาศัยปัจจัยจากภายนอก พระองค์ต้องแสดงธรรมก่อน ในตอนที่นางกำลังหลับตาทำสมาธิ พิจารณาสังขารอยู่นั้น พระพุทธองค์ก็ทรง ตรัสขึ้นว่านันทาเอ๋ย เธอ อย่าเยื่อใยในรูปนี้เลยนะ รูปอันอาดูรเน่าเปื่อย ไหลออก ไหลออกอยู่เบื้องบน ไหลออกอยู่เบื้องล่าง รู้จักไหมไหลออกอยู่ข้างบนไหลออกอยู่ข้างล่าง สิ่งที่ไหลออกข้างบน <laughs> สิ่งที่ไหลออกอยู่ข้างล่าง เน่าเปื่อยอยู่เป็นนิจ กรรม อันกรรมทำให้วิจิตรแล้ว คือร่างกายเนี่ย เกิดมาจากกรรมทั้งนั้นเลยกรรมประดับตกแต่งให้วิจิตรแล้ว เหมือน เรือนกระดูกฉะนั้น กายของเธอฉันใดกายของหญิงนี้ก็ฉันนั้น กายของหญิงนี้ฉันใดกายเธอก็ฉันนั้น เธออย่ามาสู่ภพนี้อีก บุคคลผู้ไม่ยินดีในภพทั้งสามย่อมเป็นผู้สงบอยู่เป็นนิจ พอพระองค์เทศเสร็จปุ๊บเนี่ยพระองค์เทศบทแรกจบเป็นพระโสดาบัน พอเทศวรรคที่สองจบปุ๊บบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันที ปรากฏชื่อว่า พระอรหันต์เถรีพระนางรูปนันทาเถรีนั่นเอง นะ ดูความ ชาญฉลาดนะในการสอนของพระพุทธองค์นะ จากคนหลงในรูป หลงในรูปมากๆเนี่ย ก็สามารถแบบปราบ ปราบพยศได้ <laughs> นี่แหละรูปมามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา กายของเราเนี่ยเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันเลย ท่านเลยเนี่ยเรียก พระภิกษุเนี่ยว่าเป็นรูป เวลานึกถึงพระก็นึกนึกถึงตัวเรานะ นึกถึงว่ารูป รูปนี้ไม่เที่ยง พอมันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์นะ พอมันเป็นทุกข์ เราก็พิจารณาว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ตัวเราของเรา เหมือนพระนางรูปนันทาเนี่ยพอ พิจารณาเห็นว่าเอ๊ะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวเราของเราปุ๊บพอนั่งสมาธิใจมันก็หลุด ใจมันก็หลุดมันปลดปล่อยปล่อยวางจากตัวตน นะปล่อยวางจากตัวตน เริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะกายนี้มันเป็นเรือนของโครงกระดูก นะเป็นเรือนเป็นเรือนโครงกระดูกเป็นกระดูกนคร คนที่เข้าไปอาศัยในเรือนนี้เนี่ย ก็จะมีมานะ เป็นที่ประกอบแห่งมานะความถือตน ใช่ไหม ถือว่าร่างกายเป็นของเรา ใครทำอะไรมา ใครทำอะไรมา ก็ถือว่าเป็นตัวเราอ่ะ มันก็มี มีโกรธ มีพูดตอบ มีอะไร มีตอบโต้ มีตอบสนอง เพราะว่าคิดว่ามันเป็นของเรา มันเป็นนครของเรา ห้ามศัตรูเข้ามากล้ำกลาย แต่ถ้า แต่อย่างพระอรหันต์หรือ หรือบุคคลผู้พิจารณาอยู่เป็นนิจเนี่ยว่ามันไม่ใช่ของเราเนี่ย ศัตรูจากภายนอกเนี่ย จะเข้ามาโจมตีเมืองนะ เราก็ปล่อยใช่ไหม ปล่อยวาง เอ๊ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเราของเรา ใจก็ว่าง ใจก็ปล่อยวาง แต่พอ พอ มรรคปัญญานะ ท่านเรียกว่ามรรคปัญญา พอปัญญาในการพิจารณาเห็นว่าเนี่ย สิ่งไหนไม่เที่ยง กายไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดขึ้นกับใจเราแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าให้เกาะให้แน่นเลย เกาะให้แน่นเหมือนตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแก ตุ๊กแกเวลามันเกาะที่ตรงไหนมันติดหนึบเลย มันไม่ไปไหน ใจเราเหมือนกัน พอเราเริ่มเห็น เริ่มมองเห็นสิ่งที่มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ย ให้ใจเราเกาะกับตรงนั้นเนี่ย เกาะแล้วก็ทำโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือการ การทำไว้ในใจโดยอุบายแยบคาย ทำให้มันต่อเนื่อง พิจารณาให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่าให้ขาดสาย แล้วเราก็จะเป็นที่ผู้ที่มีความสงบ ผู้ที่มีความสงบ เวลาปฏิบัติธรรมก็ใจปล่อยง่าย ปล่อยวางได้ง่าย เข้าถึงธรรมได้ง่าย วันนี้ฝากธรรมะไว้นะ เพียงเท่านี้อนุโมทนาบุญด้วย ลองบูชาพระกันนะ